อันนี้เราก็มาลงจาก พิพิธภัณฑ์ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมแล้วนะครับ อันนี้เราก็มาดู เจดีย์นะครับสถูปรูปพระเจดีย์นะ ของ หลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนะก็เป็นเจดีย์สีทองนะครับ ที่มีความสวยสดและงดงามนะครับ ผมก็ได้ย่อ สัดส่วนนะครับผมจาก ใหญ่ให้เป็น เล็กให้ดูได้เต็ม ที่นะครับผม ให้ ดูแบบ เจดีย์ทรง สี่เหลี่ยม ฐานสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ เป็นฐานสี่เหลี่ยมที่มีสีทอง ก็ ด้านบนนั้นก็จะ บรรจุ พระพุทธรูปนะครับผม พระพุทธรูปไว้ สี่ทิศนะครับ นี่นะครับผมก็จะ เราก็จะเห็น พระพุทธรูปนะครับแล้วก็ ฉัตรสีทอง ที่ สวยงามนะครับ ผมก็ได้ ถ่ายให้ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม ได้รับดู รับชม กัน ใกล้ๆนะครับ ฟังให้เต็มหู ดูให้เต็มตา อันนี้ก็ สถูปรูปพระเจดีย์นะครับผมครั้งเมื่อองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ ครั้งเมื่อยังมีพระชนชีพอยู่นะครับ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ลูกเราตถาคตนะครับ ท่านจะเรียกพระพุทธองค์จะเรียกลูกนะครับถ้าผู้ใดถึงซึ่งพระอรหันตผลหรือ ถึงมรรคผลพระนิพพานนะครับ พระพุทธองค์ก็จะเรียกว่า ลูกนะครับ แล้วก็ ตรัสว่า ภิกษุรูปใดนะครับผม ได้บรรลุ ถึงซึ่งคุณธรรมอันวิเศษ นะครับคือพระอรหันตผลนะครับ ภิกษุรูปนั้น สมควร สร้าง สถูปรูปพระเจดีย์นะครับ บรรจุไว้ในทางสามแพร่งบ้าง นะครับผม ก็ สี่แพร่งบ้าง นะครับ ไว้ ซึ่ง กราบสักการะบูชา แด่ ทวยเทพ เทวดา มนุษย์ ครุฑนาค อินทร์ พรหม ยม ยักษ์ นะครับที่ สิงสถิตอยู่ใน ป่าไม้ อยู่ในหย่อมหญ้า รัตดาวัน เวลาเป่าสักเคเทวดาหรือมีงานพิธีมงคลนะครับผม เราก็จะ ชอบ กล่าวถึงสักเคเทวดานะครับผมก็ลงท้ายก็มีจะกล่าวคำว่าธรรมสาวนกโรอายัมบาทันตานะครับ ธรรมสาวนกโรอายัมบาทันตา ธรรมสวนการูอายัมพทันตา ธรรมของเราตถาคตนั้น ทันตาเห็นนะครับผม ทำสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้น นะครับอันนี้ก็เราก็มาไปดูต่อนะครับว่า จะมีอะไรบ้างนะครับเราก็ มาขึ้นไปนะครับผมเรามาเดิน ขึ้นไป พร้อมกันนะครับ ก็ บรรณศาลานี้ก็เป็นบรรณศาลาไม้นะครับผม ก็หายากมากนะครับผมที่จะ เอาไม้มาทำนะครับ ก็จะเอาไม้มาทำนั้นก็จะ มีน้อยนะครับผมทุกวันนี้ไม่มีนะครับผมเป็น หินอิฐปูนทราย หมดนะครับผม เราก็จะ ได้เห็นศาลาไม้แบบนี้แหละครับผมนี่แหละนี่ นี่เราก็ขึ้นมาถึง บนบรรณศาลานะครับบรรณศาลาไม้นะครับผม ที่ ของเก่าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม ใช้ฉันภัตตาหารเช้านะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็สวยสดและงดงามมากนะครับผม ก็เป็นไม้ คนสมัยก่อนโบราณนะครับผม ใช้ ทำ เป็นไม้นะครับ ไม้สมัยนี้หา หาได้ยากแล้วนะครับผมที่จะเอามา ปลูกบ้านหรือสร้างบ้านเรือนนะครับ ก็จะหายากมากนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นรูปเหมือนหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม นะครับผม ที่วัดอรัญญิกาวาสนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นสถูปรูปพระปฏิมานะครับ เป็นองค์พระแก้วมรกต นะครับ แล้วก็จะมีองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี้เราก็เข้าไปดูกัน ใกล้ๆนะครับ รูปหล่อหรือรูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีรูป รูปเหมือนของพระอุปคุตเถระเจ้าด้วยนะครับ นี่นะครับสมบูรณ์แบบมากแล้วก็สวยงามมากนะครับ นี่นะครับพระอุปคุตเถระเจ้านะครับผม แล้วก็จะ รูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็จะมีรูปเหมือนของ พระอาจารย์หลวงตา มหาบัวญาณสัมปันโนนะครับผมพระอรหันตเจ้าแห่งวัดป่าบ้านตาดนะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็นรูปหล่อหรือรูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม พระอาจารย์หลวงตามหาบัวนะครับผม ญาณสัมปันโนนะครับ ก็จะอยู่คู่กันกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนะครับ แล้วก็หลวงปู่สัง สัง กิจโจ นะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นรูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่มีความสวยสดและงดงามนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นรูปเหมือนนะครับ เป็นรูปเหมือนหรือภาพ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นับตั้งแต่หลวงปู่เสา กันตะสีโล ด้านล่างก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนะครับ ก็จะมี ภาพวาดด้วยนะครับผม ที่ช่างนะครับผม ช่างฝีมือวาดไว้ให้หลวงปู่นะครับ เราก็จะเห็น รูป รูปของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโตนะครับ แล้วก็ ภาพของพระอาจารย์ฟั่น อาจารโรนะครับหรือหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็น พระอุบารีคุณู ปรมาจารย์ จันสิริจันโทนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่เสากันตะสีโรนะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะครับ หลวงปู่ขาน คันทะ คันทะ ภิกขุนะครับผม ก็จะเป็นรูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ตุสุจิต โตนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ พระ สุทธิธรรมรังสีคัมภีร์เมธาจารย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บอัฐิธาตุของ พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ นี่นะครับโอ้สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปปางนาคปกด้วยนะครับ นี่นะครับผม อันนี้คงจะเป็นอัฐิธาตุของท่านนะครับ นี่นะครับโอ้ได้กราบสักการะบูชาครับ อัฐิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม เพื่อมาสักการะบูชานะครับ ก็สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับผม สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอ้องค์พระพุทธชินราชองค์นี้ สมบูรณ์มากนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นพระพุทธรูป หลายๆองค์นะครับ นาคปกองค์นี้สวยมากนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้นี้ผมก็ได้ไปขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วนะครับผม ท่านก็บอกว่าถ่ายได้นะครับ ข้างบนไม่มีอะไรนะครับผม นี่นะครับผมองค์สถูปรูปพระปฏิมานะครับผม นั่งขัดสมาธินะครับผมแต่อิ่มเอิบมากนะครับผม นี่นะครับผม เป็นนาคปกนะครับผม ดูพระพักตร์ของท่านนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม ละเอียดอ่อนมาก นี่นะครับอันนี้คือบนบรรณศาลาไม้นะครับผม แล้วก็จะมีอัฐิ ธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม ที่อยู่ในบนบรรณศาลา ไม้แห่งนี้นะครับผม นี่ก็เป็นรูปเหมือนที่ใหญ่นะครับ รูปหลวงปู่นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ หลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมนะครับ ก็จะสวยงามมากนะบนศาลาที่ เป็นไม้นะครับผม ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใช้ ฉันภัตตาหารเช้านะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น หลวงปู่พรหมมา จิตตคุโตนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่เปลี่ยนนะครับผมปัญญาปทีโปนะครับผม พระอาจารย์เปลี่ยนนะครับหลวงปู่เปลี่ยน ก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายองค์นะครับผม และก็ หลวงพ่อประสิทธิ์นะครับ ปุญญมักกะโลนะครับผม นี่นะครับเราก็ได้มารับดูรับชมบน บรรณศาลา ที่ อยู่วัด วัดอรัญ วัดอรัญญาวิเวกนะครับผม หรือวัดหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนะครับผม เราก็ได้มาฟังให้เต็มหู ดูให้เต็มตากันแล้วนะครับ นี่ครับก็รู้สึกว่า รูปหล่อ หรือรูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนี้นะครับผม ถ้าถึงครบรอบท่านมรณภาพนะครับ ก็จะมีการแห่ด้วยนะครับผม รู้สึกว่าจะแห่ด้วยนะครับผม สงสัยจงคงเอารูปเหมือนอันนี้แหละครับผมที่ไปแห่นะครับ ที่ไปแห่ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะ กล่าวว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยบำเพ็ญเพียรภาวนา นั้นนะครับผมคือ ท่านไปเห็นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แต่ด้วย อุปนิสัยของท่านจะเป็นคน หัวดื้อนะครับผม ผมก็ได้อ่านพบประสบพบเจอนะครับ ท่าน กำราบผีเปรตนะครับผมด้วยการ ถลก ผ้าสบงขึ้นนะครับผม แล้วก็ ก็ท้าผีนะครับผมก็ท้าผี ผีผู้หญิงด้วยนะครับผม บอกว่ามาเลยครับ กูไม่กลัวมึงหรอก ท่านพูดอย่างนี้นะครับผมกูไม่กลัวมึงหรอก นี่ ถ้ามึงไม่กลัวมึงเข้ามาเลยนะครับท่านก็พูดในลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ มุกตลกของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม ท่าน แต่พูดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ ถึงวิมุตติหลุดพ้นแล้วนะครับผม เราก็ผมก็พูดแบบที่เคยได้อ่านได้ศึกษามาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม ได้ไปศึกษาประวัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมจะสนุกมากนะครับผม ท่านจะเป็นพระที่มี ความตลกขบขันนะครับแต่แฝงไปด้วยอรรถด้วยธรรมนะครับผม แฝงไปด้วยธรรมะนะครับผมคำพูดของท่านจะ ลึกซึ้งมากนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม อีกอย่างเพราะว่า พระถึงความความวิมุตติหลุดพ้นแล้วคือท่านถึงอรหันตผลแล้วนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะรู้ถึง จิตใจของบุคคลแต่ละคนแต่ละคนนะครับผม ก็ ถ้าจะพูด ตรงๆก็คือท่านรู้วาระจิต ของผู้คนนะครับ ไม่ว่าสัตว์ ไม่ว่า คนนะครับ ท่านก็จะรู้นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันนี้ก็คือความ พิเศษหรือความมหัศจรรย์นะ ของอำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยนะหรือคุณของ สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่วนะครับอันนี้ก็คือคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม ที่ผมได้ ศึกษามานะก็ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเขตบริเวณที่อยู่ภายในบนบรรณศาลาแห่งนี้ก็จะเป็นบรรณศาลา ไม้นะครับผมซึ่งทุกวันนี้หาดูได้ยากนะครับผม หาดูได้ยากบ้านไม้นี้จะไม่ค่อยมีนะครับผม มีก็มีแต่แบบของปลอมนะครับผม ที่สร้างทุกวันนี้ก็จะเป็น เป็นปูนนะครับทำขึ้น เพื่อ ทำให้อยู่ได้นะครับทุกวันนี้นะครับผม อันนี้ก็คือผม ก็แผนรูปให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับดูรับชมภายใน บนบรรณศาลาไม้แห่งนี้นะครับผม เวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฉันภัตตาหารเช้านะ ท่านก็จะขึ้นมาอยู่ณจุด ตรงนี้นะครับผมที่วัด ที่ศาลาแห่งนี้ ที่บนบรรณศาลาแห่งนี้นะครับผม ผมคิดว่า ญาติโยมก็คงจะ เยอะ มากมายพอสมควรนะครับผม เพราะว่าสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ที่ เป็นวัดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มา ปูลาดเอาไว้ดีแล้วนะครับ เราก็จะ ไป ดูกันต่ออีกนะครับว่าจะผมจะ พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปณที่ไหนอีกนะครับผมลงจากศาลาไม้แห่งนี้แล้วเราก็จะไปดูโบสถ์นะครับ เราก็จะไปดูโบสถ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าจะสวยงามมากขนาดไหนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น บรรณศาลาจุดตรงนี้ก็จะเป็น องค์สถูปรูปพระปฏิมาหรือองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือองค์หลวงพ่อพระแก้วมรกตนะครับ ก็จะทรงเครื่อง แบบกษัตริย์ นะครับทรงเครื่องฤดูร้อนนะครับ ก็แบ่งได้เป็นสองภาคนะ อีกตำนานก็กล่าวว่าถ้าผู้คนเห็นพุทธรูปทรงเครื่องแบบกษัตริย์นี้ก็จะกล่าวว่าเป็น ตัวแทนขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระศรีอาริยเมตไตรโย นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็มาถึงวินาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปดูสถานที่ อยู่ตรงนี้แหละครับตรงบรรณศาลานี้แหละครับผม ผมก็จะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปรับดูรับชมอีกนะครับอย่างไรนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ ขอฝากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ